ตั้งแต่ปีที่แล้วมาค่ะ อ๋อมันฝังใจนะลุงหงอกมนุษย์ต่างดาวแง <laughs> โอเคนะเอาแล้วไม่ว่ากันมาทัศนะนาทัศนะ อ้าวเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องบอกว่า อีกอันนึงก็แล้วกันนะก่อนที่จะไปตอบให้มันชัด เห็นลุงเดินทนแดดทนฝนด้วย เลยคิดเอาเองว่า รักษาสุขภาพด้วยนะลุงนะแปลว่าคิดเหมือนชาวโลกนะโอเคดีมากครับ ที่เห็นใจคน เกินกว่า77ปีก็แล้วกันนะ ก็มาเห็นเม้นนู่นนี่นั่น พอเวลา มาดูเอ้ย มีคน เห็นดีเห็นงามกับตัวเรา เจอคอมเมนต์นู่นนี่ก็ขนลุกจ้าเลยรู้ไหมอยู่กำลังโดนชาร์จก็จะยัง อะไรชาร์จที่เนี่ยเอาไม่จะบอก PE ครับ P Energy มันทำงาน กลายเป็น ระบบประสาทรับรู้สิ่งนั้นลุงจะบอกว่าคือไฟฟ้าธรรมชาติเรียกว่าไฟฟ้าสถิต โอเคไหมลุงก็เลยใช้คำว่า เดี๋ยวนะไฟฟ้าสถิตก็คือ static energy นะหรือ static pure energy เนี่ย ตรงนี้แหละครับมันมาจากคำว่าความนิ่ง static นะเป็นพลังงานตรงนี้เองนะครับที่มันสามารถผ่านภาษาและกับกิริยาของลุงมันก็ชาร์จในรูขุมขนของหนูให้ลุกซ่านซาบซ่า ไปทั่ว body เลย อย่างงงนะ เพราะฉะนั้น ที่สิ่งที่สรุปมานั้นนะครับ คำว่ามนุษย์ต่างดาวก็แล้วกันนะณวันนี้ลุงบอกว่า คนที่รู้มนุษย์ต่างดาวจริงๆเนี่ย 100% เขาไม่พูดหรอก คนที่รู้บ้างไม่รู้บ้างนะ ก็รู้ว่า show off หรือโชว์พาวรู้จักคำว่าโชว์พาวไหมนั่นแหละครับ รู้จริงอยู่แต่รู้ยังไม่หมดเช่นรู้ได้ 20% 50% ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยโชว์พาวก็เลยมีแวดล้อมกันมีสาวกสารพัดจับกลุ่มกันมนุษย์ต่างดาวนั่นไปดูที่บนยอดเขาในจังหวัดอะไรนครสวรรค์นะ แถวๆนั้นเยอะแยะไปนะครับนะ คนที่เขารู้จริงเขาจะนั่งนิ่ง เขาก็จะมาดูคนที่รู้ไม่จริงอ๋อ สักวันหนึ่งคนนั้นก็จะรู้จริงรู้แจ้งรู้มากรู้หมดเมื่อตัวจริงเสียงจริงเขาจะมาพูดของเขาเองนะไอ้นี่ก็ถือว่าเมื่อเวลาทางฝั่งคุณไอซ์คอฟฟี่คาดว่าคิดว่าลุงหงอกคือมนุษย์ต่างดาวก็เลยนินทามนุษย์ต่างดาวให้ฟังสรุปเลยนะ สิ่งนี้มันจะรู้ได้ สมบูรณ์บริบูรณ์ 100% ก็ต้องจิตบริสุทธิ์อย่างเดียวเท่านั้นนอกนั้นไม่มีทาง จบข่าวไหมครับ งั้นต้องเข้าใจให้กายให้ได้ body mind and spirit นะ ต้องพระพุทธเจ้ารูปแบบนั้น กายบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์และจิตบริสุทธิ์นั่นคือ มนุษย์ต่างดาวที่แท้จริงประจำดาวดวง ดาวฤกษ์ดวงอาทิตย์ดวงนี้คือพระพุทธเจ้า เท่านั้นนะฮะจึงจะสื่อสาร มนุษย์ต่างดาวทั้งหมดในมหาจักรวาลแสนโจทย์จักรวาลนี่คือย้ำ มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นจะทำได้ ส่วนตัวรองพระอรหันต์ก็รู้ตามท่านเองนะครับโอเคนะก็ขอให้เข้าใจตามนี้ลองดูสิครับถ้าหากว่ามัน mix กันได้นะครับนะ mixer mixing ถ้ามัน mix กันได้มันก็ไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่เอ่ยหวังว่าลุงตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะภายใน5นาทีนะครับคุณ Ice Coffee thank you very big ที่ใช้บริการลุงงอกและคณะทำงาน everyone พอใจอย่างยิ่งสำหรับคำถามและเชื่อว่าน่าจะพอใจ อย่างยวดกันแล้วกันสำหรับคำตอบจบข่าวครับท่าน